เฮ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือรายการ จี เอ็น Gamer วันนี้เอ่อมีคนเอ่อขอมานะครับว่าการใส่เสียงในการ์ตูนของเรานั้นใส่อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันดีกว่าเนาะ นี่เราก็มาอยู่กับงาน combo test ของผมนะครับวันที่ ยี่สิบห้า หนึ่ง สอง ห้า เออตอนนี้ก็ดองมาหลายวันแล้วนะฮะ นี่จะสังเกตว่ามันไม่มีเสียงนะฮะเดี๋ยวดูกัน เปิบ โอเค อ่าเอาเฮ้ยไปอยู่อะไรตรงนั้นมันอ่ะ ไอ้เนี่ย เออนี่ไง อ่า นะครับวิธีใส่เสียงนะครับไปโฟลเดอร์เสียงของคุณนะฮะส่วนเว็บโหลดเสียงเดี๋ยวผมจะแนบไว้เป็นสคริปต์นะฮะแต่ว่าเสียงที่ผมให้เนี่ยในสคริปต์มันจะเป็นเสียงพื้นฐานแค่นั้นนะฮะเพราะว่า เสียงอย่างอื่นที่ผมมีเนี่ยกว่าจะหามาได้ก็ทรมานเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มาจากแหล่งเดียวกันหมดผมก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะ อันนี้เป็น ไฟล์เสียงนะครับใน Flash ที่ผม อ่าเรียบเรียงมาไว้คือวิธีเรียบเรียงก็คือสร้างอ่า new new frame ขึ้นมาเออโอเค แล้วก็สมมุตินี่เป็นเสียงใช่ป่ะนี่ เอ็ม พี สาม นะฮะก็ลาก ลากเสียงพวกเนี้ย มาใส่ตรงนี้เลยฮะ แปะเราก็จะได้เสียงมาใส่การ์ตูนแล้ว นะฮะ อะไรประมาณนี้นะแต่ผมไม่คัดลอกโฟลเดอร์ไว้เรียบร้อยนะไปที่งานของเราดีกว่า กดตรงนี้นะครับตรงไหนไม่รู้แล้วก็ไปที่โซนนะฮะ หรือหรือบางคนจะ ลากเสียงใส่งานตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะใช้วิธีนี้อ่ะ บวก layer ขึ้นมานะครับกดตรงแฟ้มนะฮะเราตั้งไป S O U N D zone นะฮะ ซาวซาวโซนเออ แล้วก็บวกไปสักสาม layer แล้วก็ไปเฟรมที่อ่ามันต่อยนะฮะต่อยแล้วก็ปึ๊บ คลิกที่เฟรมที่เราบวกมาเมื่อกี้สามเฟรมแล้วกด F ไว้ ปึ๊บต่อยอันหนึ่งไปเฟรมหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ผมใช้ เอฟ พี เอส สามสิบนะครับใครจะลอกเอ่อการเคลื่อนไหวเอาไปใส่ยี่สิบสี่คงยังไม่ได้นะ คลิปนี้หากใครบอกว่าพี่เนมทำไรน่าเบื่อไม่อยากดูอะไรประมาณนี้นะครับถ้ามีคนขอมานะฮะถ้าคุณไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับแต่กดไลค์ก็ดีนะฮะ อ่ะหลังจากนั้นไปที่เฟรมแรกของเรากันเลยแล้วไปที่เอ่อเลือกเสียงชกต่อยต่อสู้นะฮะ อ่าผมจะใช้ เออ เอาไปไหนหมดวะเนี่ย เออเอานี่แล้วกันโอเคแล้วก็ลากลากลากวางไปเลยฮะแต่กดต้องกด layer ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ layer ที่เราไปใส่เสียงอะแล้วก็ลากเสียงใส่เข้าไปมันก็ได้แล้ว นะ อันนี้ผมลองใส่มั่วดูนะ อ่ะใส่เรียงกันไปเลยแล้วกัน สาม สอง โอเคใส่มั่วดูดูซิเป็นไงบ้าง เออก็โอเคอะนะผมใส่มั่วดูก็โอเค อ่ะ มันไม่ได้ใส่เพียงแค่นี้ครับเสียงชกต่อยเรามือ เราคือ ถ้า Animation นะครับยิ่งเก็บรายละเอียดได้มากเท่าไหร่ก็จะอะไรอ่ะ อืมเขาเรียกว่าอะไร อ่ะเรามาเก็บรายละเอียดเสียงกันเลยดีกว่า บวก layer ขึ้นมาอีกประมาณสอง layer นะครับ นี่เฟรมเราต่อยถอยมาหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่เฟรมนะครับแล้วก็กด เอฟ เจ็ด หรือว่า เอฟ หก ไว้ แล้วก็หาเสียงแบบนี้ ไอเสียงฟิลฟิลฟิลเนี่ย เออ อ่ะเราก็เอามาใส่มันก็จะกลายเป็น นะนะฮะจากจากเมื่อกี้นะครับเป็น จะกลายเป็นอะไร นะมันก็จะดูมีนะมีเนื้อขึ้นมาบ้าง นะครับจากเฟรมที่ต่อยหนึ่งสองสามสี่ถอยไปสี่เฟรมแล้วก็ เอฟ หก หรือไม่ก็ เอฟ เจ็ด นะฮะแล้วก็ใส่เสียงนี้เข้าไป อืม สี่ จะเอาไม่ใช่ไม่ใช่เสียงทุกเสียงจะซ้ำกันนะครับเราก็ต้องมีศิลปะของตัวเอง <coughs> ซ้ำซ้ำได้ครับแต่ว่าอย่าซ้ำให้มันติดติดกันไม่งั้นคนดูจะจับได้ว่าเสียงที่มัน ซ้ำกัน เอาให้หายเอานี่ไง อ่ะวันนี้สาระเราพกสาระมาเต็มตัวเลยที่จริงถ่ายคลิปไมค์คราฟไปแล้วนะครับแต่ว่าเฟลนะฮะคือไมค์มันปรับบูทเองอ่ะ ใครรู้ช่วยบอกด้วยแล้วกันอ๋ออันนี้คงยังไม่ปรับนะฮะห้านาทีแล้ว ต่อ นะ อืม อืม ผมว่าไม่ค่อยเข้าอ่ะ มันเหมือนมีเสียงอะไรซ้อนกันแถวๆเนี้ย ตรงนี้เปล่าวะ ลองบวกเข้าไป อ่าใช่จริงด้วย ปุ้มมา หนึ่งสองสามสี่ แปะ อ่ะหมดแล้วลองหาที่อื่นมั้ง อือหือ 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 เออนี่แหละ คือถ้าเกิดคุณทำ Animation นะครับเก็บรายละเอียดได้มากเท่าไหร่มันก็จะเป็นผลดีของเราเท่านั้นนะ หรือใครจะใส่เสียงเสริมอะไรก็กด เอฟ หก ไปนะฮะ ผมใส่ตรงนี้ฟูขึ้นไป อ่ะตรงนี้อีกอันแล้วกัน นี่ด้วย อ๋อมาใส่ตรงนี้ด้วย ตึบปึ๊บเออ บูมอันนี้เป็นเสียงระเบิด เสียงระเบิดนี่หาเองนะฮะ <laughs> คือถ้าจะอัพลง มันก็กระไรอยู่ คือการหาก็ก็เข้า Google นะครับพิมพ์ไป ก็โซนเอฟเฟกอะไรประมาณนี้ อ่ายังระเบิดไม่สุดอีก มีระเบิดสั้นๆไหมเนี่ย โอ้โห อือหือ อืมเออเนาะ เอ้ยแต่มันไม่เข้า เอออันนี้ก็ได้ อ่ะตรงนี้ผมจะใส่เป็นเสียงเอฟเฟกต์แล้วกัน โอ้ มีหลายคนบอกว่าไอเนียมตอนมึง พูดมีสาระนี่โอ้โหแม่งเด็กดีมากอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เราทำคลิปสอนนะครับไม่ได้มาทำคลิปรีวิว แผะอันนี้ก็ตกลงพื้น <laughs> อืมไหนตัวเดียวนี่ดีกว่า โอ้โห ตกเบาๆ เออนี่ก็ได้ พึบไอ้นี่ก็ขึ้นมาเดี๋ยวผมไปต่อสู้ครับ เฟรมต่อสู้ใส่นี่ดีกว่า จะใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ได้ครับเสียงเอฟเฟกต์แล้วแต่คุณนะฮะ อ่าผมใส่อะไรเดียว โอ้ย เอ่อนี่ดีกว่า เสียงเอฟเฟกต์ของ The จี เอ็น Gamer อยู่ไหนวะ อ่ะนี่ไง อันนี้ใช้บ่อยแล้วเดี๋ยวเขาว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แค่อื่นดีกว่า อ่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันต้อง เดี๋ยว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  โอ้หาเสียงใหญ่แล้ว อืมอ่ะ เออ นี่ก็ได้วะ เติมอะไรอีกดิ เออตรงนี้เสียงมันว่างไม่ได้ ตอนนี้มันกระโดดหมุนตัวกลับมาเราต้อง ทุกเสียงอะถ้าเกิดเราใส่เสียงไปแล้วนะถ้าเก็บรายละเอียดไม่หมดก็เสียเลย อ่ะตรงนี้ใส่นิดนึง พุ่งไป เอาเสียงอะไรเดียว อืม เออเนี่ย เรียบร้อย นะถ้าเกิดคุณอยากเอางานไปอัพก็สมมติกด Ctrl Enter นะครับไป นะถ้าเกิดกด Ctrl Enter แล้วเสียงมัน เสียงมันไม่ดังเหมือนในนี้นะครับให้คุณไปตั้งค่าตรงนี้นะ คลิกหน้าจอแป๊บหนึ่ง แล้วไปที่เอ่อ setting อ่ะคุณทำตามผมเลยแล้วกันนะฮะไปที่เซตตัวแรกครับแล้วปรับไปเป็นแปดสิบนะปรับไปตัวนี้ผมปรับมาแล้วพอดีปรับมาแล้วแล้วก็ติ๊กอ่าเอาเช็คถูกตรงนี้ออกซะ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับไปแปดสิบเอ้ยแปดสิบเออแล้วก็เช็คถูกออก เออบางคนไม่เห็นภาพนะครับทำให้ดูเลยดีกว่าอ่ะมาตรงนี้ setting setting ปรับไปแปดสิบเช็คถูกออก โอเค setting ปรับไปแปดสิบเช็คถูกออกโอเคโอเคโอเคแค่นี้ก็ได้แล้ว นะบางคนก็จะเป็นเสียงทุ้ม เดี๋ยวเซฟไว้แบบกด Ctrl อ่า S นะครับเพื่อเซฟ บอกไว้บางคนไม่รู้ <coughs> เย้เซฟทีไรมันเป็นงี้เออ เอาหมุนอ่ะเออ โอเคเอาเฮ้ยตกใจอ๋อไม่ใช่นะครับเราปิดแสงไว้ บางคนจะถามว่าเฮ้ยพี่เนม เส้นนี้เอามาทำไมสีดำเนี่ยเส้นแดงเอามาทำไมแล้วไอ้เขียวๆนี่คืออะไรนะ มันก็คือเดี๋ยวเสียงไว้โอเค โอ้ <laughs> เด็กข้างบ้านบ้าอะไรวะเออช่างมันเถอะอ่ะ โอเค เส้นแรกนะครับเส้นสีดำจะสังเกตว่าเป็นเส้นที่เอาไว้รองพื้นนะเผื่อพื้นเราอาจจะไม่ตรงเนี่ยเราก็วาดให้ตรงกับพื้น ส่วนไอ้เส้นสีแดงสองนี่คือกะระยะเอวขึ้นไปถึงหัวนะครับ ตัวสติ๊กจะได้สูงเท่ากัน อ่ะนะ ส่วนไอ้สีเขียวนี่คือถ้าต่อยไป ปึ๊บในไอ้ไอ้สีเขียวตรงนี้อ่าอืมอ่าเออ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 อ่ะเอา มาขออธิบายหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมไม่นี่แป๊บ พอดีซื้อเมาส์ปากกามาใหม่ไงแล้วก็ซื้อมาก็เสียเลย เอาเฮ้ยเมาส์หาย ผมก็เลยต้องใช้รุ่นหนังยางนะฮะหนังยางรัดแล้วดีเลย อ่ะมาแล้ว นะ ปึ๊บนี่จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ อ่าโอ้ อ่ะตรงนี้ ตรง วงใหญ่ไปก็ อ่ะสีเขียวเนี่ย ตรงสีเขียวนี้นะครับมันจะเป็นตึ๊บกะไว้ว่าต่อยตรงไหนไงเราวาดไว้ก่อนว่านี่แล้วก็ uppercut ขึ้นมา ว่าเราต่อยตรงไหนบ้างเราจะได้รู้ไงว่าเฟรมต่อไปไอ้ตัวที่โดนไอ้ตัวที่โดนต่อยเนี่ย มันจะต้องวาดยังไง นะ อ่ะ แถมอีกอย่างแล้วกัน เราจะมาแถมอะไรกันดีการทำเงาดีกว่าเนาะพื้นน้ำแข็งเราก็ต้องมีเงา ให้คุณเอ่อ มี background คุมเฟรมทั้งหมดเลย เฟรมทั้งหมดของการเคลื่อนไหว ยกเว้น background นะ background ไม่ต้องคุมนะคุมตัว stick ก็พอไอตัวที่ไอตัวที่มันขยับอ่ะ ไอทุกสิ่งที่คุณว่าตอนขยับคุมทั้งหมด คลิกขวานะครับแล้วก็ copy แล้วก็ไปที่เฟรม ข้างล่างข้างล่างข้างล่างสุดของไอ้เฟรมพวกนี้แหละแล้วก็ใส่ไป เงา เนี่ยแล้วก็ อ่ากี่ที่อะไรก็ได้ลงไปนะแล้วก็คุม copy ที่แล้วใช่ป่ะคุมแล้วก็กด เอฟ แปด เอฟ แปด เสร็จก็ไปตัวนี้ครับ นะแล้วกดโอเค หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปคือ double click นะฮะ double click แล้วก็คลิกขวาที่ frame rate แรก แล้วก็วางเฟรม ได้แล้วฮะเงา ก็ใส่ให้ตรงนะฮะกดตัว Q ครับผมตรงเงาของเราแล้วก็ลากมันเอ้า จะสังเกตว่าบางคนลากแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะดึกๆดึกๆอย่างนี้ เราแก้ไงเห็นจุดสีขาวไหมฮะหากมันมันอยู่มันอยู่สักที่นะฮะตรงหน้าจอหายเจอ อ่ะแปะผมจะแปะไว้ข้างล่างส่วนขา แล้วก็แปะใส่ตรงนี้ แล้วก็ซ้อนให้มันซ้อนเข้าไปในขานิดนึง เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ไอ้เฟล นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฟล โอ้หมดกัน อ่ะมันเหมือนจะไม่สมจริงนะฮะเราเออช่างช่างเยี่ยมเถอะอะไร fail ไม่ fail โอเคไปตรงนี้ ไปตรง color แล้วไปที่ อ่านไม่ออก head แล้วก็ปรับไปประมาณ โอ้ ออกมาใหม่เออปรับไปประมาณห้าสิบอ่ะห้าสิบอ่ะแล้วลองกด Ctrl Enter ดู นี่ ก็ได้เงาของเรามาแล้ว อ่ะวิธีเอ่อ เรามาแก้ตรงนี้ดีกว่าตรง fail เนี่ย fail ตรงนี้ อืม ปึ้งตรงนี้ตัวไหนวะเออตัวนี้แหละ อืมตั้งแต่เฟรมนี้ลงไป เดี๋ยวผมแก้แป๊บนึง ถึงเท่าไหร่วะ อ่ะตั้งแต่เฟรมที่ ห้าสิบห้าสิบสองถึง ห้าสิบสองถึงเจ็ดสิบ อ่ะห้าสิบสอง ห้าสิบห้าห้าสอง โอเค อ่ะ อ่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อน เออเร็วเว้ย <laughs> อ่ะเลื่อนเองเลยดีกว่า เออเออ อืม อืมเปิดเงาด้วยว่ะ เอาไว้หายอ๋อนี่ไง <laughs> อืม เฟรมต่อไปเลยมองเนี่ย เอามันต้องหดลงไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไง โอ้โหหัวทิ่ม นี่ค่อยๆค่อยๆ ลำบากเนี่ยต้องมานั่งแก้หมดเนี่ย โอ้หายอืม เมาส์ชอบเผลอไปโดน โอเคแก้นี้ดีกว่า ตูม โอ้ย สติ๊กหล่นอีกแล้ว แก้แก้หมดอะ เพื่องานของเรา สติ๊กไม่ใช่ว่าเห็นก็ด่าเขาควายกากอะไรประมาณนี้นะครับคือมันทำยากมาก ไอ้สติ๊กเนี่ยไม่ใช่ว่าจู่ๆใครมาทำได้เลยก็ไม่มี โอ้โห ชิบหายใส่เงาเบลอีก อ่า เดี๋ยวข้างหน้านิดนึงไม่มีใครรู้หรอก อ้าวแต่คนดูคลิปก็รู้นี่หว่าโอ้ นะฮะ ใส่ไป อุ๊ <laughs> เออเนาะ ความคิดสร้างสรรค์นะ <laughs> อยู่ดีสติ๊กร่วงไปเลยโอ้นี่นี่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวกลับสองเพลงก็เยี่ยม เฮ้ยขามันตกอ่ะ ลงไป ลงไป เอออย่างนี้ก็ได้ โอเค Mission Complete แล้ว เอาแล้วนะครับ Mission Complete แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบ๊ายบายเพียงแค่นี้นะครับ ผมไว้เจอกันในเอ่อ จิกสอนหน้านะครับ ใครอยากให้ผมสอนอะไรก็จัดมานะครับ ขอมาเดี๋ยวสอนให้นะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ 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 เอฟ ซี อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไง